สวัสดีเกมเมอร์ทุกท่าน วันนี้เราจะมาลง Remember Draw หรือในด่านของ Treasure Dungeon ซึ่งเป็น dungeon ใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะ ก็จะเห็นว่ามันมีอยู่ประมาณ 3 ดันในนี้ มันก็เป็นดันเก่าๆ แต่เอามาเขาเรียกว่าอะไรวะ รีเมคใหม่ให้เป็นเวล60 เอเบียทั้งหมดด้วย มันมีทั้งหมด3ดันนะ แต่ผมลงได้แค่ดันเดียว เพราะมีกุญแจที่เป็นไว้เข้าดันแค่อันเดียว ดังนั้นก็จะคิดว่าดันที่ง่ายที่สุดน่าจะเป็นอันนี้ เพราะว่าถ้าเป็นตัวนี้มันคงจะบินเก่งเท่าที่เคยเล่นมานะ ตอนที่เวล20 กว่าๆตัวนี้มันก็จะชอบตีมากเกินไป ไอ้ตัวนี้มันแช่แข็งได้แต่ว่ามี skill เอ้ยมี skill ใช่มี skill น่าจะแก้ได้อยู่ ก็เป็นด่านนี้แล้วกันนะ ชื่อ Hall of Grim Memory ลักษณะดันจะเป็นยังไงผมก็ไม่เคยลงนี่ก็ประเดิมด้วย ประเดิมครั้งแรก มา buff กันก่อน ปะผ่านประตูที่1มีอะไรไหม มีทางไปอยู่ตรงนี้ รู้สึกว่ามันใช้รูปแบบเดียวของดันเดิมเลยนะเนี่ย แค่มอนมันดูสึกเก่งขึ้นเพราะเป็นเวล60 แค่นี้แหละ อึดชื่อเรียบร้อย มันก็ไม่ได้อึดเลยมากนะ เท่าที่ดู มันก็แช่แข็งเราแล้ว แต่ก็ไม่ได้ยากเลยนะเนี่ย เราจะมาดูกันต่อ อ้าว ตายสิเฟ้ย เหยียบ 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 แล้วก็ทืบซ้ำ บ๊ายบาย โอ้โห เฮ้ย เพิ่งเห็นนะเนี่ย ว่ามันปรับค่า skill เอ้ย ค่า status ต่างๆใน M Attack เหลือแค่นิดเดียวเอง โห แย่แย่แย่ นึกว่ามันใช้ status จริงเล่นนะเนี่ย ไม่เป็นไร เราไม่แคร์สื่อ เรามีฮิวทำอะไรก็ได้ แต่ทำไมรู้สึกว่า เฮ้ย mana ลดเร็วมากอะ โอ้โห mana มีให้ 20,000 ตก skill หนึ่งมันใช้ประมาณ ร้อยสามสี่ห้าร้อยอะ คิดเอาแล้วกันนะ M Attack ตอนนี้ขอกินยา mana เฮ้ย ใช้ยาได้ไหมในนี้ โอเค ยังใช้ได้อยู่นะ แล้วก็จะขอกินซันตาคลอสที่ได้มาแล้วกัน ไปกันต่อ มานา เยี่ยมจะได้อยู่ พังแล้ว มีอะไรผมมา ตัวอะไร นี่มันตัวอะไร ยิงให้ตาย โอ้โอ ได้รับอะไรเนี่ย ความสำเร็จ อุ๊ย ตายไหม ตายไหม เหลือตัวหนึ่ง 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 เฮ้ย ไม่ตายอีก ไม่ตายอีก อึดนักใช่ไหม อึดนักใช่ไหม MP บวก50 ขอกินก่อนเข้าดัน โอเค เราจะเข้าสู่ดันต่อไป มา แหมแค่บัฟนี่ก็เสียมานาไปประมาณ 5% ของทั้งหมดที่มีอยู่แล้วนะเนี่ย ไปทางไหนก่อนวะ ใช้รูปแบบดันเก่าเลยนะเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยสักนิดหนึ่ง ก็คิดว่าเหมือนลงดันธรรมดาเนาะ แต่แค่รู้สึกว่าเลือดกับมานามันลดเร็วขึ้นแค่นี้แหละ นี่แน่ โอ้ ต้องจัดการได้ภายใน3นาทีไม่ใช่ปัญหา เอาไปกินอีกทีนึง เรียบร้อย เอาเหลือบอสอยู่ หมดยัง หมดยัง โอ้ เลือด โอ้ มานา ของตกเยอะใช้ได้นะเนี่ย มันคงรู้แหละว่าเลือดกับมานามันลดเยอะ มันก็เลยตกให้เยอะ <laughs> เหลืออีก2ทาง ทางไหนก่อน ทางนี้ อ๋อ ดูจากสภาพแล้ว ไม่ได้ทำความสะอาดมานานแน่ แยงแมงมุมติดเพียบเลย เอ้ย มา น่าจะเป็นบอสแมงวี ไม่น่าใช่แหละ เอ้ย เรียบร้อย กิติคอบวก 50% ไก่ กรีนแอปเปิล ATK บวก 30% กินให้หมด มีอะไรตกกินได้หมด มา เหลือแค่อันนี้ประตูสุดท้ายแล้วสินะ เฮ้ย นี่ มา อ้าว เหยียบ เหยียบมันตกพื้นเราก็จะเหยียบมัน นี่ นี่ เอ้ย ป่าเถื่อน เป็นพระแต่ป่าเถื่อน โอเค เรียบร้อย หมดมุก ยังเจอไม่ตายอีก ตายสักที โอเค มา อาจจะถึงบอสแล้ว ก็ไม่ได้ยากเลยนะเนี่ย เห็นกล่องนะ ในหน้าเนี้ย แต่ว่าทำไมมันเก็บไม่ได้วะ เอ้ย ไม่ใช่เก็บไม่ได้ มันไม่เจอเลยมากกว่า มา โอ้ ปกติมันไม่มีนะ ถ้าจะไม่ผิดตรงนี้ เป็นว่าจัดการมันแล้วกันนะ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างตายไหม เอาไปเราจะจัดชุดใหญ่กับมันเลย โหมานาไปอย่างไว เฮ้ยแช่แข็ง ตายไหม อยู่เหลือเราสุดท้ายใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกนิดเหลืออีกนิด อีกนิดรีบๆตายเรียบร้อย เกลี้ยง โอ้โหช่วยเก็บให้หมดไม่เหลือเลย ก็จบไปก็ไม่น่ายากอะไรดูเวลาดิ6 นาทีก็โอเคนะสำหรับดันเอเบียส เปิดกล่อง กล่องอะไรดีวะกล่องนี้ กล่องเงิน มันคืออ่ะก็ของตกธรรมดา อ่ะก็เหมือนลงดันทั่วไปเอ้ยมีกล่องอะไรด้วยเดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวค่อยเปิดเปิดกล่องกระต่ายก่อน กระต่ายมีอะไรไหม ก็ดูธรรมดาทำเอ้ยมีกล่องสีม่วงด้วย เฮ้ยนี่กล่องอะไร โอ้โห เรามีกุญแจแต่แบบธรรมดานะงบไม่ค่อยมีอ่ะไข เอิ่มนะก็ เหมือนเราได้กล่องอะไรมา โอ้โหดูที่มันให้ดิ เยอะขนาดเนี้ย เอาไงดี เดี๋ยวไปเปิดข้างนอกกันเนาะ โอเคเรากลับสู่ Saint เฮเว่นกันตามปกติแล้วเราจะมาเปิดกล่องนี้กัน ว่ามันจะได้อะไร ติ๊กตอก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 ปึ้ง เฮ้ยได้หมาป่า30 วันเย้ ใช้ได้อยู่ อันนี้คืออะไรเอาหายไปไหนแล้ว วัด เมื่อกี้ไปกดอะไรเข้านี่ วัดเดก็ช่างมัน ก็ได้หมาป่าหนึ่งตัว30 วันก็จะได้อยู่เนี่ย <laughs> ก็จบไปสำหรับ Treasure Dungeon ใครจะมาลองเล่นก็ลองดูนะ ดูแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรแล้วอีกอันหนึ่งที่ได้มาอยู่ไหนวะ ตื้อตึ๊ดนี่อยู่นี่นี่ มันคืออะไร Ancestor Jewel แลกไอเทมที่ Temple Knight Trade คือคนไหนวะ Temple Knight Trade นี่ปะ ไม่ใช่นี่มัน Temple Knight อีจิตอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวเนาะ มันน่าอยู่แถวๆนี้แหละ มีปะ ผมไม่มีแร่ที่ไหนวะ ก็ไม่รู้สินะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมา เอากดผิด <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาเล่นกันต่อนะ นี่ก็จบไปแล้ว ก็ใครจะมาลองเล่นก็ดูนะ ผมไปแล้ว บ๊ายบาย